สวัสดีครับ กลับมาตามความเรียกร้องอีกแล้วพี่เขาบอกใครเรียกร้อง <laughs> กลับมาตามคำเรียกร้องของพี่ๆอีกแล้วนะครับ สวนเพาะรักอยุธยานะครับ เดินเล่นอีกสักครั้งจะเป็นไรไป เดินทุกวันนะครับ มาทุกวันนะอ่ะ ครับผมใครที่รับชมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ติดตามด้วยกันเสมอมานะครับ มา ก็ฝากอ่ายังไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับผมที่สวนนะ วันนี้มาก็อากาศครึ้มครึ้ม ครึ้มครึ้มนี่เละเทะเลย เดินนี่ต้องถอดรองเท้าเลย เดินไม่ได้ลื่น เดี๋ยวล้มอ่ะช่องทางการติดต่อนะครับ สุธิดาแก้ววิชิตนะครับ Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เบอร์นี้ไลน์ได้ แอดไลน์ได้โทรได้นะครับ เบอร์นี้นะปามาไปกันต่อเลยดีกว่าวันนี้นะครับ เดินเล่นทุกวันนะครับ เดินกันจริง เดินกันจังพี่บอกเดินจริงๆจังๆเลยนี่ว่าเนี่ยไม่ได้เดินเล่นแล้วใช่จ้ะเดินจริงๆจังๆบุตรเหลืองพีช ต้นที่หนึ่งมาแล้วครับนี่ <laughs> ยังอยู่นะ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม
ลดให้พี่เขาหน่อยนะ
อ่ะขอสอง
สองพันสาม
สองสามนะครับแม่ค้าบอกขอสองพันสามหลอดใหม่มาแล้วนะ เห็นด่างด้วยนะนี่ สองพันสามร้อย บาทส่งฟรีนะครับบุตรเหลืองพีชนะครับวันนี้ลดให้ราคาสุดท้ายแล้วนะ
ไปหากวักใบโพไหมพี่
นี่
สองร้อย
จันดำ จันดำ
สวยแล้วนะ
นี่หลอดใหม่มาอีกแล้วนะ
อืมเดี๋ยวรอบที่สามมันจะใหญ่ขึ้นนะพี่พี่ สองใบแรกมันจะจะ
นี่นะ หนูขายอยู่หกร้อยส่งฟรีเองนะเนี่ย เนี่ย นี่ชมพูแป๊ดครึ่งครึ่งใบเลยนะ นะครับเนี่ยฮาร์ปเกยครึ่งใบนะใบล่าสุดนะ ใครซื้อไปนี่ไปกลางที่พี่พอดีเลยนะครับผม หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับอ่ะมาต่อกันที่วันนี้มีขวักขวักขวักดำนะขวักดำกระถางละหนึ่งร้อยนะซื้อสามกระถางแล้วก็ส่งฟรีไปเลยนะครับผมหนึ่งร้อยบาทไปกับต้นอื่นนะขวักดำเรา ดำจริงๆนะดำเป็นแล้วกออย่างนี้เลยนะนี่ มีสามกระถางนะครับนี่กระถางที่หนึ่งนะอุ้ย กระถางที่หนึ่งกระถางที่สองนะครับกระถางที่สามนะครับผมกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับไปกับต้นอื่นนะซื้อสามกระถางส่งฟรีไปเลย แล้วก็ ฝักมรกตแคะนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะฝักมรกตแคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทไปกับต้นอื่นนะครับถ้าใครอยากได้ต้นเดียวขอสองร้อยห้า สองร้อยสามสิบบาทส่งฟรีนะครับผมเนี่ย ถ้าถ้าใครเอ้ยต้นเดียวขอค่าส่งห้าสิบเออพูดผิด นะต้นเดียวหนูขอค่าส่งห้าสิบนะครับถ้าใครเอาต้นเดียวก็สองร้อย
สามสิบสองร้อยเท่าไหร่นะ
สองร้อยเท่าไหร่วะร้อยเจ็ดสิบไปกับต้นอื่นสองร้อยยี่สิบ
เออสองร้อยยี่สิบเองพี่
นะถ้าไปต้นเดียวขอสองขอห้าส่งค่าส่งห้าสิบบาทก็สองร้อยยี่สิบนะครับผม นะโอเคนะครับอ่ะนี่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  หามาให้วันนี้อันนี้ก่อนดีกว่าขึ้นก่อนกวักแม่ทองคำคู่นี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเอาไปเลยนะ จัดไปเลยนะครับคู่นี้ได้ไปคู่เลยนะสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเลยนะ นี่นี่นี่ต้นนี้ ต้นนี้ขวักมรกตด่าง อืม นะครับนี่นะใบใหม่หลอดใหม่นี่ด่างทั้งใบเลยนะกิ่งกิ่งเลยนะครับ กิ่งทั้งกิ่งเลยนะด่างสุดๆเลยนะ กระถางนี้ถางเล็กก็จริงนะขอร้อยแปดสิบบาทนะครับไปกับต้นอื่นนะ ใครมียอดก็เอาต้นนี้พ่วงไปด้วยได้นะครับร้อยแปดสิบบาทนะครับร้อยแปดสิบบาทไปกับต้นอื่นนะครับผมส่วนกระถางที่สอง นี่มันออกเป็น ไกลๆอ่ะ เนี่ยนะแต่ด่างนะนี่นะจ๊ะนี่ ด่างนะครับนี่ใบมาอันนี้อันนี้กิ่งใหม่ล่าสุดเลยนะแทง ด่างมาเลยนะ กิ่งนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับนี่นะ นี่นะจ๊ะ หัวใหญ่มาก กิ่งนี้สามร้อยห้าสิบบาทกระถางนี้ไม่ใช่กิ่งกระถางนี้สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะนี่กิ่งนี่กิ่งใหม่มาแล้วนะอืม อ่าสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับสวยเหมือนกันนะนี่ให้ดู อันนี้ยังอยู่อีกหนึ่งกระถางนะครับขอเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีนะสำหรับกวักมรกตด่างนะครับกวักมรกตด่างเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีนะครับ นี่นะสวยนะชมพูทั้งกิ่งเลยนะอันนี้อันนี้ชมพูชมพู นะกิ่งนี้ก็ด่างนะครับไม่ใช่ไม่ด่างนะนี่นะด่างนี่เลยนะนี่เป็นมิ้นท์ด้วยนะเนี่ย ด่างเป็นมิ้นท์ด้วยนะเจ็ดร้อยอ่ะให้เจ็ดร้อยส่งฟรีเลยนะ เนี่ยบ้าด่างเป็นมิ้นท์เลยนะ เนี่ย กิ่งนี้ก็ด่างนะจ๊ะกิ่งนี้ก็ด่างด่างนะเจ็ดร้อยส่งฟรีครับเฉพาะกิ่งนี้นะชุดกระถางนี้นะเจ็ดร้อยก็ส่งฟรีนะสองคู่นี้แล้วก็ อันนี้เป็นเขาเรียกใบบุญนะครับใบบุญด่างขาวนะใบบุญด่างขาวนะครับอยู่ในตระกูลเงินไหลมาแหละแต่ใบไม่ค่อยเหมือนเงินไหลมานะครับเป็นไม้ยอดนะนี่นะ กระถางนี้ขอห้าร้อยบาทส่งฟรีนะครับออมใบบุญเขาเรียกออมใบบุญนะเป็นไม้ยอดนะครับนี่ตัดมีรากด้วย เขาเรียกออมใบบุญนะครับสามห้าร้อยบาทนะฮะส่งฟรี ห้าร้อยบาทส่งฟรีนะครับออมใบบุญด่างขาวนะครับ อ่ามาต่อกันที่ประกายดาว กระถางนี้ขอ สามร้อยบาทส่งฟรีนะ จ้ะ สามร้อยบาทส่งฟรีนะจ๊ะนี่ ดูลายอย่างเงี้ยนะสามร้อยบาทส่งฟรีนะครับประกายดาวนะ นี่สามร้อยส่งฟรีนะครับ กระถางนี้ก็สามร้อยส่งฟรีนะเดี๋ยวหนูหยิบให้ เนี่ยใหญ่ๆเงี้ยสามร้อยส่งฟรีนะ เอาไปเลยวันนี้สามร้อยส่งฟรีนะครับ นี่นะ ยกคันดูคนเดียวมันก็จะนี่หน่อย เพราะมันใหญ่สามร้อยส่งฟรีนะครับผมและอันนี้ก็ใหญ่สุดๆเลยนะ หนูไข่ ให้ราคาเดียวไปเลยสามร้อยส่งฟรีเหมือนกันครับกระถางใหญ่สุดๆเนี่ย สูงประมาณแปดสิบเซนนะต้นเนี้ยว่าจะปากกระถางนะ สามร้อยบาทส่งฟรีนะครับ ประกายดาว มาต่อกันที่ต้นนี้ต้นนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะ ต้นนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับดูลายใหม่นะ ดูใบนะสีเข้าชมพูหมดแล้วนะครับลายกระจายอย่างนี้เลยนะ หนูขอสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ นี่นะใบใหม่วันนั้น แข็งแรงเป็นวันนี้แล้วนะ ยังอยู่นะจ๊ะต้นเนี้ยสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะชมพูจริงนะสวยจริง ส่วนประกายดาวกายนะครับขอหกร้อยบาทส่งฟรีนะครับสำหรับประกายดาวกายต้นนี้นะสวยจริงๆนะครับอ่ามันเป็นขี้ผงเนาะ เนี่ย ที่เขาจุดไฟกันแล้วมันก็มาลงที่ไอ้นี่เรา แล้วพอฝนตกมันก็มาลงที่ต้นไม้ นะนี่นะครับ ประกายดาวกายขอหกร้อยบาทส่งฟรีครับผมต้นนี้ ใบใหม่มาแล้วนะจ๊ะดู สำลิดนะครับสำลิดสำลิดขอหกร้อยสามสิบบาทนะอยู่กระถางนึงนะสำลิดนะ เสน่ห์จานสำลิดหกร้อยสามสิบบาทนะครับผมส่งฟรีนะ ดูความใหญ่ความพุ่ม ติดด่างด้วยนะจ๊ะ เสน่ห์จานสำลิดหนูจะติดด่างนะ เนี่ยเป็นกองนี้เลยนะลาก ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะสำลิดหนูไม่ต้องกลัวนะลาก อ่าหกร้อยสามสิบบาทนะครับผมส่งฟรีครับผม มาต่อกันที่กุ้ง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 กระถางนี้ให้ไป เท่าไหร่นะ สามร้อยสามสิบบาท กุ้งกระถางนี้สามร้อยสามสิบบาทสวยๆเลยนะ นี่นะมีเผือกใบนี้ใบหนึ่งนะอันใหม่นี้ไม่ยังไม่เห็นนะ ยังไม่กัดสีก็เลยพูดไม่ได้นะครับผม ยังไม่กัดสีตลอดใหม่สวยแต่เนี่ยแต่สวยทุกต้นถูกทุกใบนะสวยทุกใบนะ อันนี้ขอสามร้อยสามสิบบาทส่งฟรีนะครับส่วนกระถางนี้ขยับขึ้นมานิดนึง แต่สวยจริงๆกระถางนี้สวยจริงๆนะครับสามร้อยห้าสิบบาทขยับใหญ่ขึ้นมานิดนึง นะ ดูลายนะ สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับอืม อ่าไปต่อกันที่ขวักพระพรหมบ้านด่างน้อยแต่ด่างนะกระด่างอ่ะด่างจริงนะนี่นะกระถางละร้อยห้าสิบบาทไปกับต้นอื่นนะครับนี่กระถางที่หนึ่งนะ อันนี้กระถางที่หนึ่งนะครับขวักพระพรหมบ้านนะ หนูให้ร้อยห้าสิบบาทไปเลี้ยงดูเล่นๆได้นะครับนี่ เลี้ยงจริงๆจังๆก็ได้นะอันนี้กระถางที่สองนะด่างฮาร์ปด้วยนะใบใหม่อ่ะ อ่ะกระถางที่สองก็ร้อยห้าสิบนะครับไปกับต้นอื่นนะ อืม รับคู่ให้ไปเลยส่งฟรีนะครับ ขวักพระพรหมบ้านขวักพระพรหมอินโดด่างมาเบิลนะครับกระถางนี้มัน อ่ะลองดูนะพี่ อ่ะขวักพระพรหม อินโดมาเบิลนะครับ เอาไปสามร้อยบาทส่งฟรีนะขวักพระพรหมอินโดมาเบิลนะ ยิ่งโตยิ่งใหญ่ใหญ่มโหฬารบลักกักเลยนะครับสามร้อยบาทส่งฟรีจ้าอ่าฉลุเหลืองใจแอนนะครับฉลุเหลืองใจแอนยังอยู่นะต้นนี้สองร้อยบาทไปกับต้นอื่นนะครับกระถางนี้สองร้อยบาทไปกับต้นอื่นนะฉลุเหลืองนะฉลุเหลือง อาคูมินาต้าสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมยังอยู่อีกหนึ่งกระถางนะเป็นออกมิ้นเรียบร้อยแล้วนะ เข้ามิ้นแน่นอนนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับผมส่วน ไม้แคนไม้แคนชล ภูสนิมด่างนะครับภูสนิมด่าง สี่ร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับไปพร้อมหลักพร้อมกระถางพร้อมดินพร้อมทุกอย่างเลยนะ ไปถึงที่แล้วนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีเลยนะ เล็กเชอรีน่านะครับเล็กเชอรีน่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปกับต้นอื่นครับผม เนี่ยสวยด้วยนะ วันนี้ขอสามร้อยแปดสิบบาทนะครับผมส่งฟรีสำหรับสุวรรณภูมิด่างขาว สามห้าอ่ะแม่ค้าบอกสามห้านะครับอยู่ต้นใหญ่ด้วยนะต้นใหญ่สวยด้วยนะอ่ะสุวรรณภูมิด่างนะเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะ วันนี้เหลือสองกระถางนะครับ สองกระถางสุดท้ายแล้วนะสองร้อยห้า สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะสองกระถางสุดท้ายแล้ว สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับผมมีมาหนึ่งกระถางนะครับต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทสำหรับจินนี่จ๋า จินนี่จ๋าด่างนะจ๊ะจินนี่จ๋าด่างนะ ด่างนะจ๊ะนี่ด่างนะ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับจินนี่ สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีอีกนะจินนี่เนี่ยอุ้ยอะไรจะขนาดนั้นอ่ะมาต่อกันที่ไทคอนต้นใหญ่ใบใหญ่มากๆขอแค่สามร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีไปเลยจ้า ท้ายคอนท้ายคอนสามร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีไปเลยจ้าอีกต้นก็สามร้อยห้าสิบนะจ้าอันนี้มันจะเป็นไม้เนื้อเยื่อเนาะมันยังไม่ ไม่ฉีกตังหนูเนี่ย ใบฉีกแล้วนะ กระถางเนี้ยขอสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ มาต่อกันที่วินสันของแท้ของแท้ วินสันของแท้นะครับวินสันของแท้นะกระถางใหญ่มากเลยนะเอาไปสี่ร้อยบาทส่งฟรีครับผม วินสันสี่ร้อยบาทส่งฟรีนะ วินสันแท้ๆไม่ใช่สิงห์บุรีไม่ใช่หงสาไม่ใช่ลูกผสมอะไรทั้งสิ้นนะครับสี่ร้อยบาทส่งฟรีนะครับวินสัน เศรษฐีวินสันของแท้ นะใบใหม่สวยมากนี่ อันนี้ใบใหม่นะจ๊ะ ไปกันต่อ สาลิกาลิ้นทองด่างมีอยู่หนึ่งกระถางนะครับ อยู่กระถางหน้าแปดนิ้วขายอยู่ร้อยแปดสิบบาทนะครับไปกับต้นอื่นนะสาลิกาลิ้นทองนะด่างแต่ถ้าเป็นไม่ด่างขายแปดสิบบาทนะครับไปกับต้นอื่นนะมีอยู่สามกระถางนะไม่ด่างหนูยกไม่ด่างให้ดูนะ นี่ไม่ด่างจะเป็นอย่างนี้ ข้างล่างจะเป็นสีทอง ข้างบนจะเป็นอย่างนี้ ข้างล่างจะเป็นอย่างนี้โอ้ข้างล่างสวยๆนะจ๊ะกระถางละแปดสิบบาทนะ อ่า อันนี้ อะไรนะ ลิ้นกระทิง ลิ้นกระทิงนะครับวันนี้ ให้ไปราคานี้เลยนะครับลิ้นกระทิงนะ ขายอยู่สามเก้าเอาไปสามห้าพอนะครับสามห้า สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะ ลิ้นกระทิงต้นที่หนึ่งนะครับผมอันนี้ต้นที่สองนะต้นที่สองจะใหญ่กว่านิดนึงเอาไปเท่ากันเลยครับสามร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีเลยครับ อ่า Green Congo Hybrid เนี่ยมันขึ้นมาที่หลังคาพอฝนตกแล้วมันก็ลงมาหนูน้ำฉีดแล้วยังไม่ออกเลย ยังไม่ไปฉีดแล้วมันไหลก็มาอย่างเงี้ยมันติดเนี่ยแต่ลูกก็ออกแล้วนะจ๊ะ Green Congo Hybrid กระถางนี้ขอห้าร้อยบาทนะกระถางใหญ่นะ ต้นใหญ่ด้วยห้าร้อยบาทส่งฟรีเลยครับนี่ ต้นใหญ่ด้วยห้าร้อยบาทส่งฟรีเลยจ้ะจ้ะ อ่ะ มาต่อกันที่น้องโชคโชครถแห่ ชอนรถตู้โชครถแห่อ่ะมากันจ้ะโชค สี่ร้อยแปดสิบบาทต้นที่หนึ่ง ด่างนี้เลยนะสี่ร้อยแปดสิบบาทต้นที่หนึ่ง สี่ร้อยแปดสิบบาทต้นที่สองด่างตุ๊กแกเลยนะสี่ร้อยแปดสิบบาทต้นที่สองใบใหม่มาแล้วนะครับ สี่ร้อยแปดสิบบาทต้นที่สามเข้าสีเรียบร้อยแล้วนะ จ้ะ เข้าสีเรียบร้อยแล้วนะจ้ะ สี่ร้อยแปดสิบบาทต้นที่สามนะครับ อ่าบอนกระดบอน บอนหูช้างด่างเหลืองต้นนี้ขอสองร้อยบาทไปกับต้นอื่นนะครับบอนหูช้างด่างเหลืองต้นนี้สองร้อยบาทไปกับต้นอื่นนะส่วนอันนี้เขาเรียกฟิโลหูช้างด่าง นะครับฟิโลหูช้างด่างหนูเขียนไว้เท่าไหร่เอ่ย สามร้อยเก้าสิบ ฟังไม่ผิดนะจ๊ะ สามร้อยเก้าสิบส่งฟรี ครับผม ฟิโลหูช้างสามร้อยเก้าสิบส่งฟรี นะ อันนี้กวักใบโพขาวอัลโบนะครับ ขาวอัลโบแม่ค้าให้ขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ ฝักกวักใบโพ ด่างขาวอัลโบ สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับอันนี้ด่าง
ด่างเหลือง
ด่างเหลืองเท่าไหร่
ด่างครีมสามสี
ด่างคีสามสี่เท่าไหร่ครับ
สองร้อยไปกับต้นอื่น
สองร้อยไปกับต้นอื่นนะด่างคิงสามสี่นะสองร้อยไปกับต้นอื่นนะครับอ่า ละงด ด่าง มาเบิ้ล ใช่ไหมแม่
อ่ะอันนี้
ละงดด่างมาเบิ้ลนะใบกล้วย อันนี้ไม่ใช่ด่างสามสี่นะครับอันนี้ด่างมาเบิ้ลนะ ใบกล้วย
ใบปู
เจ็ดร้อยบาทส่งฟรีนะครับ เจ็ดร้อยบาทส่งฟรีนะละงดนะ ต้นนี้เจ็ดร้อยบาทส่งฟรีนะครับ อ่ะ White Princess กระถางละหนึ่งร้อยมีสองกระถางนะ
เหลือสองกระถาง
แล้วก็ อะไรนะ
ไว้ไหน
White Knight ชื่อ
มันเรียกยาก
White Knight หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะใบใหม่เนี่ยสวยมากเลยนะนี่ ขาวอย่างนี้เลยนะหนึ่งร้อยบาทครับผมนี่ White Princess กระถางละหนึ่งร้อยนะมีสองกระถางนะจ๊ะอ่ะนี่แยกให้ดูหน่อย นี่เอียงนิดนึงอืม สวยจริงนะและสำหรับฉลุอินโด marble ฉลุอินโด marble ไม้วางข้อแต่แทงขึ้นมาเป็น เป็นยอดแล้วนะจะแตกอีกใบแล้วนะ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไปกันต้นอื่นนะ ฉลุอินโด marble ลาย marble จริงๆนะครับเนี่ย marble เลยนะ นี่นะอันนี้กระถางที่หนึ่งนะครับร้อยห้าสิบบาท กระถางที่สองก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับกระถางที่สามก็ร้อยห้าสิบบาท นะครับกระถางที่สี่ก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับภูฉลุอินโด marble ออกมาอีกใบแล้วนะเนี่ยนี่ เนี่ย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 ออกมาอีกใบแล้วนะครับ แล้วก็ฟิโลดาบเงินนะเอาไปร้อยยี่สิบบาทนะครับผม ไปกับต้นอื่นฟิโลดาบเงินนะ เป็นพุ่มๆเลยนะ กุมารแดงใบยาว หนึ่งร้อยบาทนะครับไปกับต้นอื่นนะกุมารแดงใบยาว แล้วก็หันมาที่ พิงลาวานะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับไปกับต้นอื่นนะพิงลาวาร้อยห้าสิบบาทไปกับต้นอื่นนะครับมีสองกระถางนะกระถางที่หนึ่งกระถางที่สอง มิ้วหนึ่งร้อยบาทไปกับต้นอื่นนะครับมิ้ว หนึ่งร้อยบาทไปกับต้นอื่นนะจ๊ะยกให้ดูนิดนึง อ่า อืม หนึ่งร้อยบาทไปกับต้นอื่นอันนี้เริ่มสวยแล้วนะขายเลยดีกว่า อันเนี้ยขอร้อยสามสิบบาทไปกับต้นอื่นวันนี้ขายเลย ใบล่าสุดมาแล้วสวยนะ ถ้ากลางเนี่ยพบพอดีสวย อะไรวะปอ
ไปไม่ได้
ใบเลื่อยด่าง จำชื่อไปได้แล้วไปสับไปพินหน้าเขาแล้ว ใบเลื่อยด่างนะครับ ร้อยสามสิบบาทไปกับต้นอื่นต้นนี้ให้ร้อยสามสิบพอนะจ๊ะ ร้อยสามสิบบาทไปกับต้นอื่นนะใบเลื่อยด่างนะครับผม แล้วก็ภูแม่ค้ายังสวยไหม อันนี้เพนด้าไปแล้ว
ขายได้ ภูขายได้แต่ภูฉลุแล้ว อี พี มาเบิลนะร้อยเดียว
อีพีมาเบิ้ลเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบ
อีพีมาเบิ้ลร้อยยี่สิบบาทนะนี่ ร้อยยี่สิบบาทเอาไปจุกเลยนะจุกท้องเลยจุกกันเลย นะครับผม แล้วก็ซานาดูร้อยหนึ่งนี่นะจ๊ะ สองกระถางภูฉลุก็ร้อยเดียวนะ
สองกระถาง
แน่นๆเลย
มีสองกระถาง
มีสองกระถางนะ ภูฉลุนะครับผม แน่นๆเลย นะ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น ลากนี่นะภูฉลุหนูอะ ลากดีจริง นะครับก็แอปเปิลนะขายไม่ได้แล้ว
แล้วก็มีบราซิลสามสี่กับห่อเงินห่อทองแค่นั้น
มาขาวจัด อันนู้นน่ะขาวจัดขายไม่ได้ไม่สวย
แต่ก็ใส่
นะห่อเงินห่อทองนี่นะครับหนึ่งร้อย บาทนะครับแล้วก็บาซิลสามสี่ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับผม ไปกับต้นอื่นนะจ๋าอ่า นี่ประกายดาวตั้งแช่น้ำไว้สวยจริงๆนะใบใหม่มาสวยๆใบใหม่มาสวยๆนะประกายดาว นะกระถางอันเนี้ยถ้าใครอยากได้ สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะสำหรับประกายดาวคู่นี้นะ กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีเลยนะครับ แต่ใบใหม่อะออกชมพูเลยตั้งแช่น้ำไว้จะสวยหน่อยประกายดาวไม่รู้เป็นอะไรนะครับตั้งแช่น้ำแล้วใบจะสีชมพูดี นะครับผมโอเคนะขวักสวยนะครับขวักสวยนะ ประกายดาวต้นเนี้ยสามร้อย ต้นใหญ่นี่ก็สามร้อยนะ ต้นนู้นก็สามร้อยมีต้นนู้นสามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีทุกต้นนะจ๊ะนี่หกร้อยนะ สวยทุกต้นเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมไม้ใบไม้ใบไม้ใบ ไม้ใบ แม่สมบัติเท่าไหร่ อ่าสมบัติใบกลมนะครับสมบัติสยามใบกลมแม่ค้าหยิบมาให้นะครับ ขอ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับไปกันต้นอื่นนะมีสองกระถางนะครับสมบัติใบกลมนี่กระถางที่หนึ่ง อันนี้กระถางที่สองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปกับต้นอื่นนะส่วนอันนี้ สุขสมใจปองแดงอย่างนี้เลยนะ แดงอย่างนี้เลยนะ ร้อยยี่สิบบาท มหานคร ร้อยยี่สิบบาท ประกายเพชรหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อมรรัตนโกสินทร์หนึ่งร้อยยี่สิบบาท บิ๊กแอปเปิลชมพูออกสีไม่ได้ไม่ได้แดงเหมือน สุขสมนะพี่มันจะออกเหมือนลูกแอปเปิลเลยอะบิ๊กแอปเปิลเนี่ยสีสีเหมือนลูกแอปเปิลเลย ร้อยยี่สิบบาทนะ แล้วหยิบมานี่ล่าสุด สามสี อัญญะสามสี
มีรอยอะไรด้วยนะ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทอัญญะสามสีหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอันนี้ชื่อ
สวย อันนี้หลักทรัพย์สีทองพี่อ่ะร้อยยี่สิบบาทมันใหญ่
หลักทรัพย์สีทองร้อยยี่สิบ
ที่มันเป็นสีไม้สะท้อนแสงอะ
เนี่ยต้นอย่างนี้เลยนะ
อืมมันอยู่เดี๋ยวหนูเติมดินให้ใหม่นะใครเอา
ร้อยยี่สิบบาทมีสองกระถาง
ดีน้ำฝนมันลง
นะ หลักทรัพย์สีทอง ร้อยยี่สิบบาทต้นมันเริ่มเลย
มีหน่อแล้ว อยู่จะมีหน่อแล้วอ่ะพี่พี่เอ้ย
โอ้โห พูดจนจะเป็นลมเนี่ยมีนอแล้วเนี่ยนี่
มันมีหน่อแล้วอ่ะเดี๋ยวไว้ตัดทำขายพี่เบาๆ
นอ โห เนี่ย เนี่ยอันเนี้ยร้อยยี่สิบนะจ๊ะอัญมณีสามสี เอาไปเถอะพี่เชื่อหนูสีสวย
สีสวยดี
สุขสมก็สวยสมบัติก็สวย สวยทุกต้นบอกเลย นะโอ้เสียงสองเลยพี่บอกมึง อ่ะโอเคนะครับผม เดินเล่นวันนี้
ไอ้นั้นขายได้ปะล่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูยกมายกดูตัวอย่างให้ว่าต้นไหนมันสวย
เขียน
ปวดแขนแล้วเหรอ
อืม
เละเทะเลยเละเทะมาเลยละพี่
เละไปเลยตกเมื่อคืนทั้งคืนเลย
สวยอ่ะพี่
เละเทะเลย
สวยไหม
ทรัพย์มงคลแดง
อ่ะกระถางที่หนึ่งค่ะสองร้อยห้าสิบ
ทรัพย์มงคลกายจะเขียวเป็นแดง
แดงแปรดเลย
แดงแป๊ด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 เลยนะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบส่งฟรีกระถางหน้าสิบนะครับทรัพย์มงคล
อ่ะเดี๋ยวหนูคัดให้อันนี้หนึ่ง
อ่ะ
อันนี้สวยไหม
อันนั้นต้นนั้นแหละ
ตัวเนี้ย
นั่นแหละอืม
แต่ก็มีตัวนี้ตัวนี้สวยกว่า
ใช่ต้นนั้นสวยต้นนั้นแดงเฮ้ยอะไร
ตัวนี้
งูเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่ไหม ไม่ใช่
ตกใจใจ
โอ้หัวใจจะวายอันนี้สวยพี่
อ่ะไม่ต้องยกแล้วไม่ต้องยกแล้วดูอย่างนี้เลย
ไม่ต้องยกแล้วนะ
เอาลงฟ้าหลบ
หนู
ตกกระจาย
หนูต้องกระจายรู้ นิ้วตัวเองมั้ง
กระโถกระถาง
กระโถน
<laughs> นิ้วตัวเองพูดไปโน่นนิ้วตัวเอง
กระโถน
กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับสำหรับทรัพย์มงคลแดงๆนะ
อัน อันนี้หนึ่งอันนี้สวยนะอันนี้แดงใบแดงเปรดเลย
อันนี้อันต้นที่หนึ่ง แดงแป๊ดเลย
อันนี้สองค่ะเดี๋ยวมันก็จะเปิดแดงขึ้นมาเรื่อยๆนะพี่อันนี้สามค่ะ
นะครับผม นะ สวยจริง
อ่ะนี่จะเล็กหน่อย
กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับกระถางหน้าสิบนิ้วเลยนะทรัพย์มงคล
อืมสวย
นะตรงนี้ไม่ได้เคลียร์ก็มีตะกงตะกร้าวางกันไว้เกลื่อนไปหมด
ก็
นะครับผม
เดี๋ยวหนูไปหาชื่อให้มันแน่ๆอันนี้สวยสวยมากเลยนะ
อ่ะ
อะไรนะทีนั้นกระทาทองกายมันเป็นกระทาทองเนี่ยใครชอบ
คาถาทอง
ก้านมันจะขาวเป็นไม้ที่ก้านสะอาด
อือฮึ
เป็นไม้ที่ก้านสะอาดค่ะอันนี้น้องขอสามร้อยส่งฟรี มันใหญ่อะเลี้ยงมานานแล้วอะ
ใหญ่
นี่นะพี่ใครชอบไปประดับบ้านตั้งหน้าบ้านเป็นกระถางขาวสวยเลยนะ ฟอร์มมันสวยอันนี้สามร้อยบาทส่งฟรีนะ
ไม่ไปจะไปตั้งนู่นข้างรั้วหน้าแล้วโชว์กันแล้วว่ามีของสวย
สวยนะมันอยู่จะสวยแล้วพี่ ดูดิใหญ่กว่าเขาเพื่อนเลย โอเค
อ่ะ
ลูกค้าพูดไป
หมดแล้ว หมดก๊อกแล้วนะครับหมดก๊อกแล้ว
มหาเศรษฐีค่ะ
มหาเศรษฐี
เอาอันนี้เอาสองร้อยบาท
สองร้อยบาทส่งฟรีเหรอ
ได้ไหม อ่าได้ค่ะ
อ่ะให้สองร้อยบาทส่งฟรีมหาเศรษฐี
มีสองต้นในกระถางมหาเศรษฐี
นะครับอ่า
เผื่อพี่พี่ชอบฟอร์มมันสวยแล้ว
เผื่อพี่ๆชอบเนาะ เนี่ยกุ้งสวยนะวันนี้กุ้งสวยมากเลยนะ
ขายไปหมดแล้ว
ขายจะหมดตูดแล้วพี่ อ่ะ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook สุธิดาแก้ววิชิตนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เบอร์นี้แอดไลน์ได้โทรได้เลยนะครับผม แอดไลน์โทรได้เลยนะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะ ใครเข้าชมแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามหนูด้วยนะ ติดตามช่องหนูด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่มีคอมเมนต์กันมากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ ขอบคุณจริงๆนะครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวเริ่มจะมีการพาไปเที่ยวมึงละ ไปเที่ยวตามตามงานอะนะ เดี๋ยวถ้ามีงานก็จะพาไปเที่ยวมั่งนะ เดี๋ยวพี่ๆจะเบื่อมึงมาทีไรก็
อืมค่ะ
ขายแต่ต้นไม้ต้นไม้นะ โอเคนะครับ นี่แหละครับทำให้เราอยู่รอด <laughs> ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมนะครับ ยังไงก็ฝากสวนเพาะรักอยุธยาไว้ด้วยนะ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ ฟ้าครึ้มๆแต่ก็มีแดดนิดๆนะครับ เดี๋ยวจะพาแม่ไปซื้อยานะ โอเคนะครับ ไปก่อนนะวันนี้นะครับผม เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ไป สวัสดีครับ แม่ค้า
ชอบ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ชอบต้นไหนทักไลน์มาได้นะพี่นะ เพราะอยากดูรูปเพิ่มเติม
ได้ครับ ไปแล้วจ้า
ไปแล้วนะ